ครับสวัสดีครับวันนี้ผมหมอยะชัดเจนจากเพจถอดครุยลุยสวนนะครับ ก็อยู่ที่สวนทุเรียน ที่ผมปลูกไปเมื่อวันที่หกมกราปีหกหกนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสมาทำคลิปกันนะครับ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ ทุเรียนผมเกือบ ครบปีละ สิ่งที่เห็นตอนนี้นะครับผมมีการปลูกมะละกอเพิ่มนะครับ เพราะหลังจากนี้ไปในเขตเพชรบุรีนะครับหนองหญ้าปล้องที่ผมปลูกทุเรียนอยู่ ก็จะมี ความร้อนนะครับมีแดดจ้านะครับก็ปลูกมะละกอบังเอาไว้ ก็เป็นผลพวงจากปีที่ปีนี้นะครับที่มะละกอมันแพงก็เลยตัดสินใจปลูกมะละกอบัง มะละกอก็เริ่มจะให้ลูกนะครับ ทีนี้ผมมาจะให้ดูนะครับนี่คือทุเรียนนะครับทุเรียนที่มีอายุหนึ่งปี นะครับที่ ผมเคยบอกให้ฟังว่าผมมีการปลูกข้าวโพดแล้วก็ ดูแลนะครับนี่จะให้ดูนะครับการดูแล เนื่องจากว่าดินแปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่ มันมีการเอาดิน ที่เรียกว่าดินดินก้นบ่อดินก้นคลองเนี่ยฮะมาถมเอาไว้ นานนะครับซึ่งผมดูโครงสร้างดินแล้ว ไม่เหมาะ ก็เลยเอาหน้าดินนะครับสั่งหน้าดินขึ้นมาใส่นะครับตอนนั้นเต้าผมสูงมาก หลังจากปลูกไปแล้วรดน้ำแล้วนะครับตอนนี้เต้ายุบก็เหลือไม่ถึงห้าสิบเซนนะครับ ขนาดเต้าก็ จากต้นไปฝั่งนู้นนะก็สักสองเมตรฝั่งนี้ก็สักสองเมตรนั่นก็เท่ากับว่าเต้าผมสี่คูณสี่นะครับ ระยะปลูกทุเรียนผมนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สิบเมตรนะครับเป็นสิบคูณสิบนะ หนึ่งปีที่ผ่านมานะครับผมหมอยะชัดเจนไม่ได้ ใช้ปุ๋ยเคมีในทุเรียน นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าผมปลูกทุเรียนปีแรกนี่ผมแกล้งแกล้งทุเรียนให้มันโตให้มันแข็งแรง ด้วยการที่จะให้มันสู้อากาศ สู้สภาพสิ่งแวดล้อม นะครับก็ลดน้ำนะครับไม่ไม่ให้ปุ๋ยเคมีนะครับ ก็จะใช้ตัว กลุ่มพวก เนี่ยฮะให้ดูนะครับอันนี้คือขี้เถ้าแกลบ เอามาใส่ไว้นะครับในการที่จะทำให้ดิน มันฟูนะครับ ระบบรากมันเดินอยู่หน้าดิน ก็มีการใช้น้ำหมักจุลินทรีย์นะครับที่ว่าหมักขึ้นมาเองด้วยการใช้ สับปะรดกับ เปลือกหอยนะครับหมักด้วยน้ำจุลินทรีย์ ก็เป็นพอดอพอดอสาม นะครับ แล้วก็ มีการเติม ตัวบาซิลลัสซับทิลิสลงไปด้วยนะครับแล้วก็ฉีด ตอนนี้ปีนี้มันครบปีแล้วนะครับเมื่อครบปีเนี่ย ผมก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการเร่งต้นมันแล้วนะครับเร่งให้โต ก็ยัง ไม่ถูกใจกับการกำจัดหญ้านะครับ ผมต้องการให้มีการถอนหญ้าแต่ว่า คนถอนมันบอกว่ามันถอนลำบากมันเหนื่อยนะครับมันก็เลยตัด นะครับการถอนหญ้าเนี่ยดีก็คือเหมือนกับการพรวนดินทำให้ดินโปร่งเนาะ นั่นให้ดูนะครับนี่คือโคนต้น นะครับ เดี๋ยวผมจะกรีดนะครับเอาไปคัตเตอร์นี่กรีด เพื่อทำให้รอยต่อนะครับรอยต่อตรงระหว่างต้นสต็อกกับยอดเนี่ยมันเชื่อมต่อกันขยายได้เร็วนะฮะเดี๋ยวก็จะมีการกรีดแล้ว นะครับก็ดูนะครับนี่คือการดูแลต้นทุเรียนเนาะ จริงๆแล้วมันควรจะถอน ถอนเพราะ มันจะอยู่ได้นานแล้วก็ราก หญ้าที่เราถอนดึงขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ดินตรงนั้นนะโปร่งเนาะ ก็ฝากไว้นะครับว่าถ้าเราปลูกทุเรียนใหม่นะครับการปรุงดินการทำดินให้เหมาะสมกับการโตทุเรียนนะครับ สำคัญกว่าที่จะปลูกไปแล้วหาอะไรมาเร่งนะครับ ถ้าดินยังไม่เหมาะสมนะครับปีแรกๆเนี่ย เราจะใช้อะไรเร่ง มันก็ไม่โตนะครับ หรือถ้าโตก็จะไม่ได้ทรงนะครับ อันนี้ผมไม่แต่งอะไรนะครับตั้งใจทำทรงทรงพุ่มเตี้ย งั้นหัวใจที่สำคัญก็คือการปรุงดินนะครับปรุงดินให้เหมาะสมนะครับเมื่อก่อนนั้นก็มีการว่าถ้าจะปลูกเนี่ยต้องขุดหลุมเอาดินนู่นนั่นนี่มาเคล้า แล้วก็ปลูกนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยสิ่งเหล่านี้ ผู้ปลูกทุเรียนส่วนใหญ่ไม่ได้ทำกันนะครับก็หันมาใช้เทคโนโลยีใช้ผลิตภัณฑ์ นะครับ ที่จะเร่งนะครับ ทำให้ทุเรียนมันโตแทนที่จะ ปรับปรุงหรือปรุงดินขึ้นมาให้เหมาะสมนะครับ ก็ฝากไว้นะครับมันก็มีข้อดีข้อเสียแหละนะครับแต่ผมขออนุญาตชัดเจนเนี่ยผมจะใช้ในลักษณะของเชิงธรรมชาติ ให้รากมันเดินมานะมันอย่างต้นเนี้ยนะครับ เห็นนะครับ หลังจากนี้ไปปี ถ้าปีที่สอง ผมก็จะเริ่มเร่งเร่งให้มันโตด้วยการจะฉีดน้ำหมักค็อกเทลนะครับทุกอาทิตย์ พร้อมกับ เริ่มให้ปุ๋ยเคมีสลับกับการใช้ปุ๋ยจับเงิน ซึ่งเป็นปุ๋ยอินทรีย์ นะครับเป็นกากเบียร์ผสมกับซิลิก้านะ ก็จะเราจะใช้สลับเพื่อเร่งละนะครับ หลายคนกลัวว่าถ้าปลูกมะละกอนี้รากมะละกอจะแย่งปุ๋ยทุเรียนผมไม่กลัวนะครับ เราก็ใส่เพิ่มนะครับเราใส่ปุ๋ยทุเรียนหนึ่ง เจ็ดวันครั้งนะครับเราก็ใส่มะละกอเจ็ดวันครั้งให้มัน balance ให้มันกินกันนะครับ ผมต้องการร่มเงา ของมะละกอนี่บังบังทุเรียน ไม่ให้แดดเผาในหน้าแล้งนะครับ พบกันใหม่ ปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับเจ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ด ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับทุเรียนเล็กส่งให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เทคนิคง่ายๆนะครับ ก็คือ ในการปลูกทุเรียนใหม่ การปรุงดินสำคัญนะครับปีแรกอย่าเพิ่งไปใช้สาร นะครับที่ว่าเป็นเทคโนโลยีทางการเกษตรนะครับตัวนั้นตัวนี้นะครับอย่าเพิ่งใช้ พยายามทำระบบราก ให้ทุเรียนเนี่ยจับดินให้ได้ แล้วการดูแลจะไม่ยากนะครับ สำหรับปีนี้ ก็ครบหนึ่งปีผมขอให้ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับคนที่ติดตามช่องในเพจถอดครุยลุยสวน รวยรวยเฮงเฮงปังปังรับทรัพย์กันปีหน้าเต็มปีนะครับ ขอบคุณครับ